ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my Jam Channel นะคะ วันนี้นะคะถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ หลังจากที่แจมผลัดวันประกันพรุ่งที่จะทำสิ่งนี้มานานมากๆนะคะ ก็คือการ reorganize นะคะ เพราะว่า ตั้งแต่แจมย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้กับแฟนนะคะ เหมือนแบบขนของเข้าเฉยๆนะคะ จัดบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ได้จัดอะไรเป็นจริงเป็นจังนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วแจมก็คิดว่า แจมควรที่จะมาถ่าย Reset Sunday ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วนวันนี้แจมจะมาจัดอะไรบ้างทำอะไรบ้าง เดี๋ยวแจมพาทุกคนไปดูด้วยกันเลยค่ะ ที่รัก Can you help me move the shelf please? สิ่งแรกที่แจมจะทำนะคะ ก็คือแจมกำลังจะให้แฟนแจมนะคะ ย้ายชั้นวางที่อยู่ในห้องทำงานนะคะ ไปอยู่ในห้องนอนเนาะเพราะว่าแจมไม่ค่อยได้ใช้ห้องทำงานนี้เท่าไหร่นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่แจมย้ายเข้ามาจากบ้านเก่าแจมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แจมก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีกว่าถ้ามันย้ายเข้าไปอยู่ในห้องนอนแล้วแจมก็ได้ใช้งานมันแล้วมันก็รู้สึกว่ามันสวยโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ That I have read book that I bought twice because I forgot that I bought it already. อันนี้แจมไปซื้อของเข้าบ้านมาเมื่อวานเนาะนี่นะคะ ทุกอย่างเพื่อที่จะแบบมาจัดตรงนี้ให้เป็นระเบียบนะคะ อันเนี้ยดูเหมือนเป็นระเบียบเนาะหรือว่าไม่เหมือน <laughs> ดูเหมือนเป็นระเบียบนะคะ แต่เปิดเข้ามาข้างในก็คือทำ รกมากเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดตรงนี้กันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมี little monkey ส่วนอยู่นั่นแหละ เขาจะค่อนข้างแบบอยากรู้อยากเห็นนะคะคุณลูกอะเดี๋ยววันหลังแบบเราจะมาทำคลิปเล่าประวัติ How did I end up here adopted two cats ที่เห็นว่าซื้อมาอย่างละ2ชิ้นน่ะไม่ใช่อะไรเลยนะทุกคน ตอนนี้วั เขากำลังมีซื้อชิ้นที่2 1 บาท มันก็เลยเหมือนแบบเป็นความจำเป็นที่แบบเราจะซื้อ เพราะไม่งั้นเราจะขาดทุนทุกคน นี้ ละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนละกันเนาะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้แจมได้จัดเก็บโยกย้าย แล้วก็รื้อของที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปแล้วนะคะ เสร็จไปแล้ว 80% นะคะทำไมแจมถึงบอกว่าเสร็จไปแล้ว 80% นะคะ ก็คือแจมมีที่สุดท้ายที่แจมต้องทำนะคะ ซึ่งมันแบบใหญ่หลวงมากทุกคน นั่นก็คือตู้เสื้อผ้าของคนนี้นั่นเองนะคะ คือ มันดูแบบไม่มีอะไรใช่ไหม แต่แบบถ้าเปิดไปดูข้างในปุ๊บจะแบบ โอ้ my god สุดๆนะคะ แต่แจมก็จะมาจัดน้องคนนี้วันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็น day 2 นะคะ จะเป็นยังไงติดตามดูวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to day 2 นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบเปิดตัวนางเอกของวันนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็คือน้องตู้เสื้อผ้าเรานั่นเองนะคะ ที่แจมต้องเอาน้องตู้เสื้อผ้ามาถ่ายวันนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปนะคะ เพราะว่ามันแบบมันรกมาก มันรกเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิดนะคะ แล้วนะคะแจมก็จะมาคัดเสื้อผ้าที่แจมไม่ได้ใส่แล้วนะคะ แจมจะคัดเอาไปให้ญาติเนาะ ส่งไปให้ญาติที่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าน้องเขายังสาวยังแบบยังแซ่บอะไรอย่างนี้ แล้วแจมคิดว่าการแต่งตัวของน้องเขาอะมันคล้ายๆกับแจมตอนที่แจมยังแบบ20 ต้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ การแต่งตัวของแจมตอนนี้มันเปลี่ยนไปเนาะ ซึ่งเสื้อผ้าพวกนี้แจมไม่ได้ใส่มานานมากๆ แจมก็เลยคิดว่าโอเค ไหนๆก็จะมาจัดตู้เสื้อผ้าให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ เราก็ถือโอกาสนี้คัดแยกเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใส่เอาส่งไปให้ญาติเราด้วยเลยแล้วกันทีเดียวเนาะ โอเค ทุกคนพร้อมหรือยัง เราไปดูตู้เสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกแจมจะรื้อทุกอย่างออกมาให้หมด แจมจะได้รู้ว่าอันไหนที่แจมไม่ใส่แล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคน มันเสร็จแล้วว่าทุกคน You have no idea been pushing back เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นนะคะ คือแบบ I'm finally forcing myself to do it and I did it นะคะทุกคน อันนี้ด้วย this side นะคะ บอกว่าใครที่แบบกำลังแบบบ้านรกเสื้อผ้าเยอะล้นตู้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เคล็ดลับก็คือถ้าเรายังลังเลว่าเสื้อผ้าตัวนี้เราจะใส่ดีไหม ลองเอาอะไปเก็บไว้ในตู้หรือในกล่องสักเดือน 2 เดือนเนาะถ้าเราไม่ได้โหยหาหรือแบบอยากจะหยิบมันมาใส่อะก็ควรที่จะปล่อยน้องไปนะคะ ลองดูนะคะแบบว่าเก็บกวาดบ้านให้เวลาตัวเองได้ทำความสะอาดสักหนึ่งวันแล้วทุกคนจะรู้ว่า energy ที่แบบ new vibe นะคะแบบว่ามันโอเคมันดีมากๆเนาะโอเคค่ะทุกคนนั่นก็เป็นคลิปทั้งหมดเกี่ยวกับแบบจัดเก็บของหรือของแล้วก็กำจัดสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะคะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการรับชมคลิปวิดีโอของแจมนะคะ ยังไงนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนเนาะเวลาแจมอัปโหลดวิดีโอเพื่อนๆจะได้รู้ทันทีเลยค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ถ้าแจมพูดอะไรผิดหรือพูดคำไหนมากเกินไปนะคะแจมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ติชมกันได้แล้วแจมจะเอาไปปรับปรุงตัวเองนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่แจมแบบไม่เห็นด้วยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่เนาะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้แจมไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย